ยากนักยากหนาแต่เมื่อใดเราเจริญวิปัสสนาด้วยปัญญาอย่างนี้มันก็จะเห็นรูปเห็นนามเห็นกิเลส เห็นมรรคเห็นผลในนิพพานขึ้นมาทันที รูปนามนี้รูปนามนั้นท่านเปรียบเหมือนเรือน ธรรมดาเรือน ที่เอาทัพพสัมภาระต่างๆมาควบคุมกันเข้าเขาก็เรียกว่าเรือนแต่ถ้าเราแยกส่วนของเรือนต่างๆออกไปอันนั้นเป็นเสาอันนี้เป็นค้างอันนี้เป็นขื่ออันนั้นเป็นแปอะไรเป็นต้นมันจะเห็นเป็นคนละอันเป็นคนละชิ้น ข้อนี้ฉันใดร่างกายของเราก็เหมือนกัน เมื่อเรามองดู มองดูผิวเผิน เราจะเห็นมาเป็นอันเดียวกันแต่เราพิจารณาให้ลึกๆเข้าไปเห็นว่าร่างกายยาวานะคืบนี้เป็นคนละสิ่งเป็นคนละอัน อาศัยส่วนประกอบต่างๆของรูปของรูป มันจึง จึงเป็นเป็นจึงปรากฏอยู่ในขณะนี้หรืออุปมาเหมือนกันกับรถ รถนั้นเรามองเห็นเผินเราก็เห็นว่าเป็นอันเดียวกันเป็นรถคันเดียวกัน แต่ถ้าเราแยกสัมภาระออกไปอันนี้ เป็น คัสซีอันนี้เป็นเพลาอันนี้เป็นล้ออันนี้เป็นพวงมาลัยเป็นต้นเราจะเห็นว่ารถนั้นเป็นคนละอันอันเป็นคนละสิ่งละอันละอัน แต่ที่เขาเรียกว่าเป็นรถเพราะถูกควบคุมด้วยสัมภาระประกอบด้วยสัมภาระข้อนี้สันใดรูปนามขันธ์ห้าก็เหมือนกันเท่านั้นหรืออุปมาเหมือนกันกับต้นไม้ เรามองดูเผินเผินเราก็จะเห็นว่าเป็นอันเดียวกันแต่ถ้าเราแยกออกไปเป็นส่วนเป็นส่วนแล้วจะเห็นเป็นคนละอันเอออันนี้เป็น เป็นเปลือกอันนี้เป็นกระพี้อันนี้เป็นแก่น อันนี้เป็นกิ่งอันนี้เป็น เป็นเป็นใบอันนี้เป็นผลอะไรทำนองนี้ ข้อนี้สันใดร่างกายยาวานาคือก็เหมือนกันฉะนั้น หรืออุปมาเหมือนกันกับดวงจันทร์ ที่เราเห็นอยู่นี่ เรามองเข้าไปเราจะเห็นว่าดวงจันทร์ทั้งดวงนั้นเป็นอันเดียวกัน ไม่ใช่คนละอันแต่ถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาซึ้งซึ้งลงไปแล้วเราจะเห็นว่าดวงจันทร์นั้นเป็นคนละอัน ที่เรามองเห็นนั้นมันแยกกันได้ เราจะแยกว่าเออนั่นนี่เป็นดวงจันทร์ แต่แสงสว่าง ออกมานั้นไม่ใช่ไม่ใช่ดวงจันทร์ แสงสว่างของดวงจันทร์ก็ไม่ใช่ดวงจันทร์ดวงจันทร์ก็ไม่ใช่แสงสว่างแสงสว่างก็ไม่ได้ดวงจันทร์แต่มันอาศัยกันเกิดขึ้น หรืออุปมาเหมือนกันกับดวงอาทิตย์เรามองดวงอาทิตย์เราจะเห็นว่ามันเป็นดวงเดียวกัน แต่ถ้าเราคิดด้วยปัญญาแล้วเห็นเราจะเห็นเป็นคนละคนละอันดวงอาทิตย์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง เป็นเป็นอีกเป็นอีก เป็นอีกอันหนึ่งและแสงสว่างของดวงอาทิตย์นั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันเป็นคนละอันแต่อาศัยกันเกิดขึ้นข้อนี้ฉันใดรูปนามของเราก็เหมือนกันฉะนั้น หรืออุปมารูปนามอาศัยกันเหมือนกันห่มกระบอก ธรรมดาเราไปดู ข่าวหนังประโมไทยหรือดูนู่นดูนี่ เราจะเห็นหุ่นกระบอกนี่ถูกเขาซัดน่ะมันลำเป็นตัวเท้าตัวนาง เราจะเห็นว่าเป็นอันเดียวเดียวกันแต่เราเลือกคิดให้ซึ้งๆเราจะเห็นเป็นคนละอัน หุ่นกระบอกนั่นก็เป็นอันหนึ่งบุคคลผู้ซักหุ่นก็เอากับคนเอปีอีกอันหนึ่งผู้ซักหุ่นก็ไม่ใช่หุ่นกระบอกหุ่นกระบอกก็ไม่ผู้เป็นไม่ถูกไม่ไม่ใช่ผู้ซักหุ่นข้อนี้ฉันใดรูปนามก็เหมือนกันฉะนั้นรูปก็ไม่ใช่นามนามก็ไม่ใช่รูปแต่อาศัยกันเกิดขึ้น หรืออุปมาเหมือนมัดรูปนามนี่อุปมาอย่างหนึ่งอุปมาเหมือนกันกับไม้อ้อสองมัด ที่ค้ำยันกันอยู่ และมัดไม้อ้อสาวทั้งสองมัดนั่นแต่ละมัดละมัดก็ไม่บันเดียวกันเป็นคนละอันไม่ไม่ ไม้อ้อมัดมัดที่หนึ่งก็ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่มัดที่สองมัดที่สองก็ไม่ใช่มัดที่หนึ่งแต่มันอาศัยกันเกิดขึ้นถ้าว่าเราไม่เอาไม้อ้อ มัดหนึ่งออกไปเสีย มัดที่สองก็ต้องล้ม ถ้าเอามัดที่สองทิ้งออกไปเสียมัดที่หนึ่งก็ต้องล้มข้อนี้ฉันใดรูปนามก็เหมือนกันฉะนั้นถ้ารูปดับ นามก็ดับถ้านามดับมันก็ดับเพราะรูปกับนามต่างอาศัยอาศัยซึ่งกันและกัน และอุปอุปมาอย่างหนึ่ง อุปมาเหมือนกันกับกองและเสียงกอง กองกับเสียงกองนั่นก็ไม่ใช่อันเดียวกันกองก็ไม่ใช่เสียง เสียงก็ไม่ใช่กอง แต่อาศัยกันเกิดขึ้น หรืออุปมาเหมือน เจ้าบอดกับเจ้าง่อยคนหนึ่ง บอดมาแต่กำเนิดเนกำเนิดแต่คนหนึ่ง เป็นคนง่อย ง่อยมาแต่กำเนิด ทั้งเจ้า วันหนึ่งเจ้าเจ้าบอดอยากไปสู่สถานที่ไปสู่บ้านตำบลแห่งหนึ่ง แต่ไม่สามารถที่จะเดินไปไม่สามารถจะไปได้เพราะตามองไม่เห็น ก็มีแต่บ่นไปเลยว่าข้าพเจ้าอยากไปบ้านโน้นข้าพเจ้าอยากไปบ้านโน้นแต่ข้าพเจ้ามองไม่เห็นหนทางในขณะนั้นเจ้าง่อยนั่งฟังอยู่ก็รู้ทันทีว่าเออข้าพเจ้าก็ต้องการที่จะไปบ้านเหมือนกันแต่ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะเดินได้เพราะขาของข้าพเจ้าไม่ดีเป็นคนง่อยมาแต่กำเนิด พอดีพูดกันเท่านั้นทั้งสองก็เข้าใจกัน แล้วก็ตกลงกัน ไปเพื่อไปไปสู่บ้านที่ตนต้องการ เจ้าบอดก็แบแบกเอาเจ้าง่อย ขึ้นใส่บ่า ในขณะที่เดินตามมาคา เจ้าง่อยเป็นผู้เป็นเป็นผู้มองเป็นผู้นำทาง สำหรับเจ้าบอดก็เป็นผู้เดินเป็นขาผู้ผู้พาเดิน ผลสุดท้ายทั้งสองนั้นก็ไปถึงตำบลที่ต้องการ ข้อนี้ฉันในรูปกับนามก็เหมือนกันฉะนั้นรูปก็ไม่มีเดชจำเพาะตนนามก็นามก็ไม่ใช่มีเดชนะไม่ไม่ไม่เดชจำเพาะตนต้องอาต้องอาศัยซึ่งกันและกัน หรือประมาณเหมือนกันกับมนุษย์เหมือนกันมนุษย์มนุษย์กับเรือ ที่ข้ามมาข้ามข้ามแม่น้ำ บุรุษที่ข้ามแม่น้ำต้องอาศัยเรือ อาศัยเรือครับและเรือกับมนุษย์นั่นก็ไม่เป็นอันเดียวกันเรือก็ไม่ใช่มนุษย์มนุษย์ก็ไม่ใช่เรือแต่ต่างอาศัยซึ่งกันและกันก็สามารถที่จะเขาข้ามไปถึงฝั่งข้อนี้ฉันใดรูปนามก็เหมือนกันฉะนั้น อันนี้เมื่อกล่าวมาถึงนี้ท่านทั้งหลายก็จะพอเข้าใจว่าเอ๊ะเราเจริญพระกรรมฐานนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องสำเนียกบทพระกรรมฐานแต่ละบท หรืออารมณ์กรรมฐานแต่ละอย่างละอย่างที่กำหนดอยู่นี้ที่ภาวนาอยู่นี้ ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามอะไรเป็นกิเลสอะไรเป็นบุญเป็นกุศลอะไรเป็นโทสะอะไรเป็นโมหะอะไรเป็นโลภะอะไรเป็นศีลอะไรเป็นอะไรเป็นทานอะไรเป็นศีลอะไรเป็นสมาธิอะไรเป็นปัญญาเมื่อเราทั้งหลายสำเนียกอยู่อย่างนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเห็นรูปเห็นนาม เห็น กิเลสตัณหาเห็นพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายการปฏิบัติพระพระกรรมฐานนี้แม้ว่าจะเป็นทางดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์ คือพระนิพพาน แต่ว่าเวลาทำนี้มันทำลำบากท่านทั้งหลายบางท่านก็ทำลำทำทำลำบากบางท่านท่านก็ทำสบาย อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ บุญกุศลที่เราได้สร้างสมอบรมมาคือว่าบางท่านที่ทุกขัง ปรากฏปราปราปรากฏทุกขังปรากฏชัดหรือในขณะที่ปฏิบัติอยู่นี้นี้ทุกขังมันเกิดมาก เราจะเห็นว่าการทำกรรมฐานเนี่ยโอ้ยมันหลับลำบากเรื่องลำบนเหลือทนแล้วก็เจ็บที่โน้นแล้วก็ปวดปวดที่นี้อะไรร้อยแปดพันประการแต่ถ้าถ้าว่าท่านผู้ใด ท่านผู้ใดเห็นอนิจจังชัดคืออนิจจังปรากฏมากกว่าทุกขัง ก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่สร้างเปลี่ยนไปเร็วเร็วเหลือเกิน เหมือนกันกับรถที่งอนงอน อยู่นะเราขับไปเราขี่ไปในแม่น้ำมันจะมีมันมันจะมีอาการ กระเพื่อมแล้วก็ไว้งอนอยู่ตลอดเวลาข้อนี้สันใดเมื่อพระเมื่อพระไตรลักษณ์คืออนิจจังปรากฏขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติอย่างแรงกล้าแล้วผู้ปฏิบัติจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสร้างเปลี่ยนแปลงไปเร็วนัก ใช่ว่าจิตของเราก็เปลี่ยนแปลงไปเร็วนักขณะนี้คิดอย่างนี้ขณะนี้คิดอย่างนี้ เรากำหนดขวาอย่างน้อซ้ายอย่างน้อมันก็เปลี่ยนแปลงไปเร็วนักเรากำหนดพองน้อยุบหนอนี่มันทำมันต้องเปลี่ยนไปเร็วนักอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาในในจิตในใจ แต่ถ้าท่านบางท่านได้สั่งสมอารมณ์มาบารมีมามาก เวลาประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐาน อนัตตามันปรากฏชัด ผู้ใดเวลาปฏิบัติพระกรรมฐานอนัตตาปรากฏชัดผู้ปฏิบัติจะเห็นว่าเอ๊ะการปฏิบัติพระกรรมฐานนี่มันสร้างง่ายเหลือเกินสะดวกสบายเหลือเกิน กำหนดง่ายเหลือเกินกำหนดเดินเวลาเดินจงกรมก็กำหนดง่ายเหลือเกิน แล้วก็เมื่อพิจารณาแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะเราถึงแม้ว่าเรากำหนดง่ายสบายสบายแต่ก็มันมาอยู่ในอำนาจของเรา แต่ว่าในขณะนี้เราต้องการจะให้เวลาเดินต้องจำกรมจงกรมจะให้มันเป็นไปอย่างนี้อย่างนี้มันก็ไม่เป็นไปตามอำนาจของเรา เวทนาที่ปวดอยู่อย่างนี้ เราไม่อยากให้มันปวดมันก็ปวดเวลามีสุขเราอยากให้ความสุขตั้งอยู่อย่างนี้ตลอดไปมันก็ไม่สุขเดี๋ยวก็เกิดทุกข์ขึ้นมาเจ็บที่นู้นปวดที่นี้ขึ้นมา อันนี้มันที่พูดมาท่านทั้งหลายทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมนั้นจะเห็นไม่เหมือนกันจะเห็นต่างกันบางท่านก็เห็นว่าปฏิบัติลำบากบางท่านก็จะเห็นว่าปฏิบัติยากบางท่านก็เห็นว่าปฏิบัติสบายอันนี้อยู่ที่ปฏิปทาของผู้ปฏิบัติคือถ้าท่านผู้ใดเป็นประเภท สุขาปฏิปทาขิปปาปัญญา ก็ปฏิบัติสบายแล้วก็รู้รู้เร็ว ท่านผู้ใดเป็นประเภทสุขาปฏิปทา เป็นประเภททุกขาปฏิปทาขิปปาปัญญา ก็จะปฏิบัติ สบายแต่รู้ช้าบรรลุช้า แต่บางท่านเป็นประเภททุกขาปฏิปทาขิปปาปัญญาปฏิบัติลำบากลำบากแต่รู้เร็วเวลาจะบรรลุก็บรรลุเร็วแต่บางท่านเป็นประเภททุกขาปฏิปทาทันธาปัญญา ปฏิบัติก็ลำบากรู้ก็ช้า กลัวจะได้ กลัวจะยังมาวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นแต่ละอย่างละอย่าง ละขั้นละขั้นนั้นก็ต้องใช้เวลานานควรจะรู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรมทุกสมุทัยนิโรธมรรค พระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา มรรคญาณผลญาณเกิดขึ้นในขันธสันดานก็ยากเหลือเหลือทนอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ปฏิปทาของท่านผู้ปฏิบัติตัวอย่างพระปีติมัลลเถระ มีเรื่องเล่าไว้ในพระธรรมบทขุททกนิกาย ว่าพระปีติมันทลเถระครั้งที่ครั้งเป็นคฤหัสถ์เป็นโยมอยู่ ไปฟังได้ฟังพระท่าน สวดท่าน สวดอภิธรรม ท่านท่องอภิธรรมสวดอภิธรรม ว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจังเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจังสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจังสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณวิญญาณไม่เที่ยง